เช้าวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองห้าหกแปด นะครับ ผมอยู่ที่บ้านกองลอเมืองคูนคำแขวงคำม่วนนะครับ บรรยากาศยามเช้าที่เมืองคูนคำแขวงคำม่วน ก็มาทุกครั้งก็พักที่นี่นะครับ เฮือนพักกองลอคำเจริญ บรรยากาศดีมากๆเลยครับ วิวสวยนะครับ ฝนตกนะครับ เมื่อวานนี้เปียกฝน โอ้ ใช้ว่าเปียกมอดยอดเลยครับ เดินทางจากทางแบ่งหลักสามมาถึงนี่กว่าจะถึงนะใช้เวลาเป็นสามชั่วโมง <laughs> ต้องหลบฝนก่อนนะครับ แล้วก็นี่ก็ วันนี้ก็น่าจะมีฝนทั้งวันนะครับ ดูแล้วนะเนี่ย เมฆฝนมาแล้วนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ฝนนะครับ แต่ว่ามันก็ดีอย่างหนึ่งคือฝนตกเสร็จแล้วก็เนี่ยสายหมอกก็จะเต็มอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ บ้านกองลอเมืองคูนคำแขวงคำม่วนนะครับ มันเป็นช่วง low season นะครับ ไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับ มีผมคนเดียวนี่แหละ วันนี้นะ หมายถึงว่าเฮือนพักนี้นะ อันนี้เขากำลังทำเฮือนพักใหม่ ถ้าช่วงเป็นช่วง high season นี้ก็ไม่มีคนละครับ เต็มนะครับ <laughs> เมื่อวานเปียกฝนมาเนี่ยโอ้เปียกหมดเลยครับ ไม่ได้เอาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้เอาถุงยางอ่ะ แบบกันน้ำหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พามาดูบรรยากาศของเขา มีเฮือนพักแค่หกหกหลังนะครับ เขากำลังทำใหม่อยู่นะครับทำใหม่ ส่วนตรงโน้นนะเขาก็ทำใหม่เหมือนกันครับทำแข่งกันนะครับ ลูกค้าเยอะนะครับ ของเจ้านี้นะครับเนี่ยของเจ้านี้นะครับ <laughs> เขาดำนาแล้วนะ ของน้องนางอันนี้รีสอร์ทน้องนาง คือเขากะทำใหม่แล้วก็ทำเป็นอันนั้นเดินเข้าไปนะครับ เป็นขัวเดินเข้าไปนะฮะกว่าจะเสร็จก็น่าจะเดือนสิบแล้วนะมั้ง เป็ดน้อย ลอยน้ำอยู่เนี่ย หากินกับธรรมชาติเลยนะเนี่ย เขาเลี้ยงแบบปล่อยจริงๆนะครับที่นี่นะเขาจะเลี้ยงแบบปล่อยเลยนะฮะ ปล่อยมันหากินธรรมชาติแล้วครับมันก็โตของมันนะ ก็ไม่ได้ใช้หัวอาหารนะครับ นักท่องเที่ยวไม่มีนะฮะเห็นอยู่คันหนึ่ง ฝนมาอีกแล้วนะครับน่าจะวันนี้น่าจะทั้งวันนะดูแล้วนะดูอาการแล้วนะครับ เดี๋ยวจะได้นอนอีกสักคืนหนึ่งนะครับ คือจริงๆแล้ว ถ้ามันมีแสงแดดมันจะสวยมากๆเลยนะครับท้องฟ้ามันจะสวยมากๆเลยนะฮะ แต่ว่ามันเป็นแบบนี้ก็หน้าฝนมันก็เป็นแบบนี้แหละนะฮะ สายหมอกมาอีกแล้วนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับกองลอนะครับ เดินกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ย โอ้ คือถ้ามันท้องฟ้ามันแจ้งกว่านี้นะมันจะสวยมากๆเลยนะครับสวรรค์บนดินเลยนะครับ นี่นะครับ เฮือนพักคำเจริญเนี่ยเขากำลังทำใหม่นะครับถ้าเสร็จก็จะได้วิวแบบนี้นะครับ ตรงโน้นก็เป็นของอีกเจ้าหนึ่งแล้วนะครับ โอ้ยสุดยอดครับ สวยงาม เพื่อนกำลังไถนา น่าจะผืนสุดท้ายนะครับตะกร้านะ ผมพักอยู่หลังที่สามเลยนะครับ ตากฝนมาเสื้อผ้าเปียกหมดเลย นะฮะแม่ พูดกับแม่ว่าจะพาฝนมาประเทศลาวด้วยแหมมันตามมาจริงๆเลยนะครับ โอ้ตรงนี้สวยงามครับเนี่ย สวยเลยครับมุมนี้นะสวยมากๆเลยนะครับ ทุ่งนาบ้านกองลอยามเช้านะครับประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับอากาศเย็นสบาย นะ หมอกก็ไหลมาตลอดเวลาแล้วครับ ช่วงนี้นะครับ ฝนตก ก็ถ้ามันมีฝนแบบนี้ก็มาไหลมาทั้งวันนะครับ ทั้งวันทั้งคืนนะพูดง่ายๆนะ นะ ก็ มากองลอทีไรก็มาพักที่เฮือนพัก กองลอคำเจริญนะครับ มันเหมือนกับ <laughs> เป็นความผูกพันกับเขาไปแล้วนะครับ พ่อแม่ลูกเจอหน้าลุงเอกมาแล้วนะดีใจนะครับ บางทีได้กินข้าวฟรีนะฮะ <laughs> ใครมาก็แนะนำนะครับ กองลอคำเจริญก็จะได้เห็นวิวแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวคราวหน้าผมมาผมจะมาพักแถวๆนี้นะครับ ในมุมสูงหน่อยจะเห็นสวยนะครับ ฝนตกเมื่อคืนเนี่ยนะครับ อากาศดีเลย บรรยากาศกองลอยามเช้า เจ๊ สาวน้อย ไปนากันแล้วเด้อ โอ้ยสวยงามครับ สวยงามจริงๆ ชมบรรยากาศยามเช้านะครับ โอ้เพิ่นขายอย่างน้อยนี่นะ ขายซิ้นเหรอ บรรยากาศยามเช้าที่กองลอเมืองคูนคำแขวงคำม่วน สวยงามจับใจ เงียบสงบนะครับ นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีหรอกครับช่วงหน้าฝนนะฮะ เป็นช่วง low season อย่างแท้จริงเลยนะครับ มาตอนนี้ ราคาที่พักก็ถูก กว่าปกตินะครับ เพิ่นก็ไป ไปนาแล้วล่ะครับ ก็จะไปกันหมดเลยนะครับ ดังนั้นสายๆมาก็ไม่มีคนแล้วครับ นี่คือวิถีชีวิตของชนบทลาวเนี่ย กองลออีโคลอด แต่ผมพักอยู่นี่นะครับกองลอคำเจริญนะครับนี่นะครับ มาพักตั้งแต่เขาสร้างใหม่ๆเลยนะ นะ จนคุ้นเคยกันนะครับ ช่วยเขาโปรโมทช่วยเขาแนะนำนะครับแนะนำฟรีนะครับ จนลูกคงลูกค้าก็ตามมา มาพักด้วยนะครับ เจอหน้าเพื่อนก็จะรายงานนะครับว่าลูกค้ามา มาจากลุงเอกนั้นหลายคนเลยนะดูคลิปลุงเอกว่าอย่างนั้นนะ <laughs> คือที่พักของเขาราคาถูกกว่าชาวบ้านแล้วก็วิวสวยกว่านะครับ บรรยากาศบ้านกองลอยามเช้านะครับ เขาดำเกือบหมดแล้วนะครับแต่ข้าวมันยังไม่เขียวนะครับ ยังไม่เขียวดีนะครับหมายถึงว่าไม่ยังไม่เขียวแก่นะครับ เพราะเพิ่งดำมันก็จะออกแบบ สีเหลืองๆอย่างนี้นะครับแต่ก็สวยไปอีกแบบนะครับน้ำเต็มทุ่งนะครับฝนตกดี ฝนตกตลอดเลยนะครับ เพิ่นมาเอาก้าแต่เช้าเลย โอ้กางามเนาะ กางามเนาะ <laughs> ใกล้แล้วนี่ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ตอนไป มาตอนเกี่ยวข้าวนาแซง บอกเจ้าเคยมาทายข่อยอยู่ตอนดำหน้าฮันเด้ <laughs> มาขอขนมด้วยนะเอาขนมไปแจกเด็ก ผู้ใหญ่ได้กินด้วยนะครับ ฝนตกเมื่อคืนนี้นะครับน้ำเต็มเลยนะดูนะครับ ต้องขาต้องการขายดินตอนนี้ เถียงนา น้ำเต็มเลยนะครับ <laughs> น้ำเต็มทุ่งเลยครับ คือจริงๆต้องมาเดือนสิงหานะ สิงหากันยานี่จะสวยสุดยอดมากๆเลยนะครับ หรือไม่ก็มาช่วงที่เขาไอ้นั่นนะครับ ช่วงเขา กำลังจะเกี่ยวข้าวเนี่ยโอ้ยสุดยอดนะครับสวรรค์บนดินสวรรค์ชัดๆเลยเด้ กองลอนี่นะครับ มาทุกปีนะครับปีหนึ่งมาหลายครั้งปีนี้มาสองแล้วเด้ บางทีเขาก็จำนะไอ้ผมไม่จำนะผมไม่ได้มากี่เดือนแล้วเขาบอกโอ้ยบ่ได้เห็นหน้าเจ็ดเดือนแล้วเอ้า มานั่งนับมือนับ นิ้วเท้าอ้าวเออใช่จริงๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยจะจำแม่นขนาดนั้นนะ บางทีเขาพอหน้าไอ้นี่เขาก็จะถามเมื่อไหร่เนาะลุงเอกจะมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สบายดี ใกล้แล้วเนาะ โอ้น้ำมันเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย โอ้สวยนะตรงเนี้ย สวยงามครับ คนกำลังดำนานะครับ โอ้ยน้ำเต็มทุ่งเลยเนี่ย น้ำเต็มเลยครับ บางทีน้ำเยอะเกินไปก็เป็นอุปสรรคนะครับ สวรรค์บ้านนาเมืองคูนคำแขวงคำม่วนนะครับ ให้ดูวิถีชีวิตยามเช้านะครับ ที่เมืองคูนคำนะครับ ทุ่งนาบ้านกองลอสวยงาม โอ้อันนี้สวยครับ ควายก็เยอะนะครับ ไม่ได้ขนมมาด้วยเลยแจกเด็กน้อยเดี๋ยว รอตอนสายๆหน่อย โอ้น้ำเยอะจริงๆเลยตกเมื่อคืนนี่แหละครับ น้ำเต็มทุ่งเต็มท่า คือจะเข้าไปบ้านอ้อเข้าไปไม่ได้นะครับทางมันลื่นแล้วนะครับมันเละ เขาเอาดินแดงมาถมนะครับ เข้าใจว่าอนาคตเขาน่าจะทำทางลาดยางไปบ้านอ้อนะ ก็รอดูนะครับ โอ้น้ำเยอะจริงๆเลยนะครับ ความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ บางคนก็ชอบ ที่มัน เจริญนะครับตึกรามบ้านช่องศูนย์การค้านะครับ อยู่ในเมืองใหญ่นะฮะ แต่ผมอาจจะอิ่มตัวกับสังคมแบบนั้นนะครับชอบแบบนี้นะครับ ชอบไผ่ชอบมันเด้อ คือบางคนมาถ่ายธรรมชาติงามๆให้ดูนี่เขาไม่ค่อยสนใจนะฮะเขาสนใจแต่ถนนนะ <laughs> ก็แนะนำนะครับถ้าคุณชอบถนนคุณก็ ไม่ต้องมาเที่ยวที่ลาวนะครับถนนดีไม่ค่อยมีนะครับ ก็มีอยู่แต่ไม่ค่อยมี เป็นกำลังดำนากัน ก็เที่ยวที่บ้านคุณนั่นแหละครับ เดินออกไปชมถนนโอ้ถนนงามเด้ถ่ายรูปถ่ายคลิปมานะครับ กระท่อมน้อยคอยรัก อันนี้กระท่อมใส่อันนี้นะครับห้างเฟืองเขานะ มันกำลังดำนาอยู่เลย โอ้ยสวยเลย จุดนี้เป็นจุดที่มาถ่ายคลิปบ่อยนะครับดำนาก็มาถ่าย เกี่ยวเข้ากับมาถ่าย <laughs> สบายดีเด้อ <laughs> โอ้คนดำใกล้สีแล้วแล้วเนาะ นี่นะครับ ดำนาต้องดำแต่เช้าดิ บรรยากาศดีครับ ตอนนี้เขาทำนาแซงเขาเลยทำ ทำช้ากว่าชาวบ้านเขานะครับเพราะเขาทำนาแซงเพิ่งเกี่ยวเสร็จเพิ่งอะไรนะครับ อันนี้หน้าเพอนี่ หน้าเจ้าบ่ โอ้ ว่างเขาเกี่ยวเข้าข่อยกันมานะมาถ่ายอยู่วังนาแซงนี่นะ
เออนาค่อยนี่แหละนาแซงค่อยก็เฮ็ด
แม่นบ่เห็นเห็นข่อยบ่ตอนมานะ
เห็นแล้วเนาะ
<laughs> มาแจกขนมอยู่นี่อยู่ <laughs> เออ
เอาบุงโน้ตได้เอาขนมดิ
เพิ่นก็กำลังจะไปดำนานะไปแต่เช้านะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ทุ่งนาบ้านกองลอนะครับ คือธรรมชาติของแขวงคำม่วนเนี่ยมันแปลกตามันแปลกมันแตกต่างนะครับ มันไม่เหมือนกับชาวบ้านเขานะครับ ภูเขามันเป็นภูเขาหินปูนนะครับแล้วมันบางทีหน้าผามันจะชันอย่างนี้นะครับ เวลาฝนตกนี้มันสายหมอกมันจะคลอมันจะเต็มเลย นะ สวยงามนะครับ ถ้าฝนตกทั้งวันก็มีสายหมอกทั้งวันอะพอหยุดตกปั๊บหมอกก็มาอะไรอย่างเงี้ยนะตลอดวันนะครับ เขาทำนานะครับเขาดำนาแต่ผมมาเลาะถ่ายคลิปนะครับเขาจะด่าหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> คือเลี้ยวขวาเนี่ยไปบ้านอ้อนะครับ แต่ว่ามันไปไม่ได้มันทางมันเละนะครับ เละมากๆเลยนะ ลื่นนะมีโอกาสล้มนะครับ ต้องใช้รถอีแท็กอะ รถแบบนี้นะครับนั่งไปได้อยู่ ตรงนี้เป็นโรงสีนะครับ ขี่ขี่รถขับรถสวนเลนนะ เพื่อถ่ายคลิปเนี่ยเขาจะด่าหรือเปล่าเนี่ย มาเขาคุ้นหน้าผมแล้วครับ ปีนี้ฝนดีนะครับ น้ำท่วม น้ำเต็มเลยนะ นาเจ้าแล้วน้ำมันไหลมันมามันมาโฮมกันอยู่นี่แหละ <laughs> เนี่ยนาเพื่อนน้ำเต็มเลย ดำกันเองบ่บ่ได้จ้างบ่ อืมเออดีแล้ว ประหยัดเงิน <laughs> น้ำท่าเต็ม ทุ่งนะฮะ อ่ะมาอีกแล้วฝนอ่ะทั้งวันครับดูเรดาร์ดูพยากรณ์อากาศนะครับทั้งวัน สุดทางที่กองลอ จริงๆจากกองลอตรงนี้ไปนะทะลุไปบ่อพลติ้วไปท่าแขกมันแป๊บเดียวเองนะครับ วิถีชีวิตยามเช้าของกองลอนะครับ สวรรค์บ้านนาที่กองลอ เมืองคูนคำแขวงคำม่วนนะครับ กินกาแฟครับ แต่ว่าอาหารเช้าเดี๋ยว เขาทำให้นะครับ ที่นี่อาหารโอเคนะครับใช้ได้เลยนะครับ ก็หุงข้าวก่อน ลูกค้าไม่มีแขกไม่มีนะครับ กินกาแฟรอนะครับ เรือนพัก กองลอคำเจริญนะครับ นี่ บรรยากาศดีดีครับ นะครับ หน้ากามีอัน นั่นบ่ มีไข่ดาวบ่ เอาไข่ดาวให้นะ นี่นะกะเพราไก่นะหน้าตาน่ากินครับอร่อยครับร้านนี้ นี่นะครับเรียบร้อยอร่อยดีนะครับ มืดสลัวทั้งวันนะครับ เจ้าของเฮือนพักเลี้ยงงัวน้อยตัวหนึ่งไว้ เลี้ยงไว้แก้เหงาไว้อย่างนั้น ก็หมอกมันก็หายไปแล้วนะ แต่ว่ามันก็ยังสลัวสลัวอยู่นะครับ เดี๋ยวฝนก็ตกมาครับวันนี้นะ ช่วง low season ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะครับ มีผมคนเดียวนี่แหละครับ หมายถึงเงินพักนี้นะ คือผมเช่ารถมาจากท่าแขกนะครับ นะสะดวกสบายนะครับ แต่ว่าไม่ไม่รีบนะครับ มาแบบไม่รีบนะครับ มาแบบ นอนที่หินบูนคืนนึงนะครับ ไม่รีบ ถ้ายิงรวดเดียวก็เหนื่อยนะครับ ในการเดินทางนะครับ ไม่ได้อะไรนะครับ แล้วก็หน้าฝนด้วยนี่ก็โอ้โห ไอการที่ไม่รีบนั่นแหละครับทำให้ <laughs> ทำให้เปียกปอนเลยนะแหม ได้เบอร์สี่สิบหกนะ คันที่สามนะครับ ร้านมีใส่เช่ารถจักรเปลี่ยนสามคันเลยนะครับ คันแรก เอ่อ ไฟ มัน ไฟต่ำไม่ได้มันสูงเบิดเทเลอร์เลยนะครับ กลางคืนขี่ไม่ได้นะครับ คันที่สอง คอแข็งนะครับ คอแข็งนี่คือถ่ายคลิปลำบากล้มแน่นอนนะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นคันที่สามเนี่ยโอเค นะฮะ เจ๊แต๋วนี่ สุดยอดเลยนะครับ ก็ใครมาพักที่กองลอแนะนำนะครับ ที่นี่อาหารอร่อยนะครับ อาหารอร่อยจริง ๆ เลยนะผมกินจนไม่เหลือเลยเนี่ย ต้องขออภัยนะผมไม่ได้เก็บกระดาษทิชชู่นะครับให้ดูนะครับว่ามันอร่อยนะครับ เขาทำอร่อยนะครับ ที่พักก็ราคาไม่แพงนะครับ อาหารอร่อยนะครับ เป็นกันเอง อ่ะ ตอนเช้ายังแบบ ยังไม่ได้ดำนะครับ ตอนนี้ดำแล้วนะครับ ตรงนั้นเป็นตะกร้านะครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ อีกพรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วมั้งตรงนี้นะโอ้โหสายหมอกมาอีกแล้วนะครับฝั่งโน้นนะครับ บรรยากาศดีนะครับ อีกสักเดือนหนึ่งก็ข้าวเขียวก็งามแล้วครับทีเนี้ย เขียวหมดแล้วข้าวมันก็จะสูงงามนะครับ แตกกอไวนะครับ บรรยากาศดีดีครับสายหมอกก็มีให้เห็นทั้งวันแล้วครับ ถ้าฝนตกก็มาทั้งวันนะครับ